بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث السابع والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى إذا أحب عبدا نادى جبريل إن الله قد أحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل ثم ينادي جبريل في السماء إن الله قد أحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ويوضع له القبول في أهل الأرض. หะดีษนะครับวันนี้หะดีษลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ จากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ตะบารอกะวะตะอาลาเมื่อพระองค์ทรงรักบ่าวเมื่อพระองค์ทรงมีมีความรักต่อบ่าวคนหนึ่ง พระองค์จะเรียก ยิบรีล ว่า แท้จริงอัลลอฮ์ ทรง รัก บุคคลหนึ่งดังนั้น เจ้าจงรักเขาด้วยเถิด แล้วยิบรีลก็รักบุคคลคนนั้น หลังจากนั้น ยิบรีลก็ได้ ป่าวประกาศบน ท้องฟ้าว่าแท้จริง อัลลอฮ์นั้น ได้มีความรักต่อบุคคลหนึ่ง ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงให้ความรักต่อคนนี้ด้วยเถิด แล้วชาว ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายนั้น นะครับก็ให้ความรักต่อคนคนนั้น แล้ว คนคนนั้นก็ จะถูก วางให้เขาถูกมอบให้เขาได้ ได้ได้รับการตอบรับในพื้นแผ่นดินด้วยหมายความว่าคนที่อยู่ในภาคพื้นดินก็จะมีความรักต่อคนนั้นด้วย หะดีษรายงานพ้องต้องกันโดย บุคอรีและมุสลิม นะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บนท้องฟ้าระหว่างอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้ากับญิบรีลนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่บนโลกบนโลกบนพื้นโลกเหล่านี้นะครับนะถ้าหากว่าพระองค์อัลลอฮ์รักนั้น นะครับแล้วพระองค์ก็จะ พูดกับญิบรีลนะครับในก่อนจะอธิบายเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับนะว่าอัลลอฮ์ก็จะพูดญิบรีลว่าพระองค์รักคนนั้นแล้วก็ให้ญิบรีลรักคนนั้นด้วยและญิบรีลก็ไปประกาศให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนท้องฟ้าทั้งหลายนั้นให้มีความรักต่อคนคนนั้น เมื่อคนคนนั้นได้ เมื่ออัลลอฮ์รักคนนั้นคนบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าทั้งหมดก็จะรักคนนั้นแล้วคนนั้นก็จะถูก ถูกมอบความรักให้บนพื้นโลกนี้ นะครับ แล้วก็ก็คือจะจะทำให้ อะไรนะชาวโลกรักคนคนนั้น นะครับ มาดูคำอธิบายนะครับคำอธิบาย หะดีษนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับลำดับแรก เป็นการยืนยันคุณลักษณะความรักให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นไปตามความเหมาะสมต่อพระองค์ คือพระองค์อัลลอฮฺนั้นมีความรัก นะครับมีคุณลักษคุณ ลักษณะหนึ่งนะครับ มีคุณลักษณะหนึ่งพระองค์นั้นก็คือความรักนะครับพระองค์มีลักษณะมากมายนะครับคุณลักษณะของพระองค์นั้นมีมากมายหนึ่งในนั้นคือตามหะดีษนี้นะครับพระองค์ทรงมีความรัก นะครับ ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่า อัลลซีดัลละอะลัยฮิลกิตาบวัสซุนนะฮ์วัตตะฟะกะอะลัยฮิซะละฟุลอุมมะฮ์วะอะอิมมะตุฮาวะญิมุวะญะมีอุมะชายิคิตตอรีกอันนัลลอฮะยุฮิบบุวะยุฮับบุ ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้บอกว่า ข้อบ่งชี้ของคัมภีร์อัลกุรอานและซุนนะห์ และความเห็นพ้องต้องกันของคนในยุคก่อน บรรดาผู้นำในยุคก่อนๆและบรรดาผู้รู้ทั้งหลาย นะครับ บอกว่าอัลลอฮ์นั้น มีความรักและพระองค์นั้นได้รับความรัก นะครับ วะกอละรอฮิมะฮุลลอฮ์และท่านกล่าวต่ออีกว่า วะกอดอัจมะอะซะละฟุลอุมมะฮ์วะอะอิมมะตุฮาอะลาอิสบาติมะฮับบะฮ์ อะลาอิสบาติมะฮับบะติลลาฮิตะอาลาลิอิบาดิฮิลมุอ์มินีนวะ มะฮับบะตุฮุมละฮู วะฮาซาอัศลุดะลีลิลคอลีลิลอิมามิลฮุนะฟาอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม บอกว่าเป็นอิจมะเป็นมติพ้องต้องกันของ ปวงปราชญ์ บรรดาผู้นำอิสลามทั้งหลายนะครับ เป็นการยืนยันว่า อัลลอฮ์นั้นมีความรักต่อปวงบ่าวของพระองค์ที่เป็นผู้ศรัทธา และปวงบ่าวผู้ศรัทธาก็มีความรัก ต่อพระองค์ นะครับ มาดู คำอธิบายลำดับที่สองบอกว่ามะฮับบะตุลอับดุลิร็อบบีฮี ความรักที่บ่าวมีต่อพระผู้อภิบาลของเขา ซึ่ง ได้รับอะไรบ้างที่บอกว่าบ่าวมีความรักต่อพระผู้อภิบาลของเขา นะครับ ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากคำพูดนี้ หนึ่ง ความรัก นั้นคือรากฐาน ของความผาสุก นะครับ ความรักคือรากฐานของความผาสุก ซึ่ง คนคนหนึ่งนั้นจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษ ยกเว้นว่า จะต้องมีความรัก ท่านอิบนุกอยยิมได้พูดอย่างนั้นนะครับ นะ หมายถึงว่าคนคนหนึ่งนั้นจะไม่ปลอดภัยจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์นอกจากคนคนนั้นจะต้องมีความรัก ลำดับที่สอง การทำอิบาดะห์ นะครับการสักการะต่ออัลลอฮ์ทุกประการที่เรียกว่าอิบาดะห์นั้น จะต้อง จะต้องมีความรัก อย่างสุดซึ้ง และมีการยอมจำนนตนที่แสดงความต่ำต้อยความสิโรราบอย่างสุดซึ้งเหมือนกันนะครับก็คือมีความรักอย่างสุดซึ้งและ มีความสิโรราบอย่างอย่างสุดซึ้งนั่นคือ การทำอิบาดะห์นะครับนี่เป็นคำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ และท่านอิบนุกอยยิมได้พูดว่าอัสลุลอิบาดะห์มะฮับบะตุลลอฮ์ รากฐานเดิมของการ สักการะต่ออัลลอฮ์นะครับราก รากฐานเดิมของการทำอิบาดะห์นั้นก็คือการมีความรักต่ออัลลอฮ์ หากแต่ว่า จะต้อง ให้ความรักต่อพระองค์เพียงผู้เดียว หมายความว่าทุกความรักนะครับความรักทั้งหมดนั้นรักเพื่ออัลลอฮ์ นะครับ ลำดับที่สาม บรรดาหัวใจทั้งหลายนั้นจะไม่เกิดความ เปรมปรี จะไม่มีความปิติยินดี จะไม่มีรสชาติ อร่อยอร่อยที่สมบูรณ์ ยกเว้นว่าจะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์ และ สร้างความใกล้ชิดต่อพระองค์ด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงรัก นะครับ ลำดับที่สามทบทวนอีกรอบนะครับนะบรรดาหัวใจทั้งหลายไม่ถึงหัวใจของมนุษย์เนี่ย จะไม่มีความรู้สึก มีความ เกษมเปรมปรี และจะไม่มีรสชาติที่สมบูรณ์ ยกเว้นว่าจะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์และ ได้ถวายต่อพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทรงรัก อันนี้คือคำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับ ลำดับ ที่สี่นะครับ จะไม่มีความรักต่อตัวตน ใดๆและไม่คู่ควรจะให้ความรักต่อ ตัวตนใดๆยกเว้นอัลลอฮ์เท่านั้น ครับ ลำดับที่ห้า ความรักของบ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์นั้น ก็คือเป้าหมาย ที่แท้จริงของการมีความรัก ในตัวตน นะครับ หมายความว่า จะต้อง มีเป้าหมายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ข้อที่หก ไม่มีธรรมชาติ ใดๆหรือว่าไม่มีความเป็นปกติแห่งธรรมชาติใดๆ ที่ยังไม่เกิดความเสียหายยกเว้นว่า คือความปกติ โดยทั่วไปฟิตเราะห์เขาเรียกฟิตเราะห์ก็คือความเป็นปกติของธรรมชาติมนุษย์แต่จะไม่จะไม่ ที่ยังไม่เกิดความเสียหาย ใดๆเนี่ย หมายถึงว่าธรรมชาติของของผู้นั้นก็คือจะมีความรักต่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าว่าถ้าธรรมชาติของ ของคนมัน มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปโดยโดยการโอหังโดยการ เย่อหยิ่ง หรือ โด ด้วยมีเป้าหมายที่เสื่อมเสียก็ มันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในธรรมชาติเดิมของความเป็นมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยจะพบว่ามนุษย์นั้นจะรักอัลลอฮ์ นะครับ ข้อที่เจ็ด ไม่อนุญาตให้ใช้คำว่า อัลอุชกุ อินชีนกอฟนะครับ ที่แปลว่าความรักเนี่ยในภาษาอาหรับไม่อนุญาตให้ใช้คำนี้ต่อการมีความรักต่ออัลลอฮ์ การมีความรักต่ออัลลอฮ์เนี่ย นะครับจะไม่ให้ใช้คำว่าอัลอุชกุนะครับเพราะว่าคำว่าอัลอุชกุเนี่ย ในประเพณีปฏิบัติของชาวอาหรับนั้นจะใช้ในความรัก ของคนคนหนึ่งกับภรรยาของเขา แค่นั้นเองนะครับคำนี้จะไม่ให้ใช้กับการมีความรักต่ออัลลอฮ์ นะครับ แล้วก็ ประการสุดท้ายนะครับนะความรักของ คน ความรัก เดี๋ยวจะใช้คำว่าอย่างไรความรักต่อมัคลูก ความรักของมัคลูกต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์หมายถึงว่า ความรักของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกันนะครับความรักของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์นั้น นะครับมนุษย์ที่มอบความรักให้กับสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์นั้นมีหลายประการด้วยกันนะครับแบ่งเป็นหลายประเภทหนึ่ง ความรักที่เป็นการตั้งภาคีที่เป็นชีริกใหญ่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ที่เรียกว่าชีริกใหญ่ หมายความว่ายังไงก็คือผู้ใดที่ให้ความรักต่อมัคลูก นะครับต่อทรัพยากรทั้งหลายที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ย เหมือนกับการให้ความรักต่อพระผู้สร้าง ก็คือให้ความรักต่อสิ่งถูกสร้างเหมือนกับให้ความรักต่อผู้สร้าง อันนี้จะเป็นคนคนนั้นก็จะเป็นมุชริกจะเป็นผู้ที่ตั้งภาคี นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำพูดคำพูดของท่านอิบนุตัยเอ่อของอิบนุกอยยิมนะครับ ท่านอิบนุกอยยิมได้บอกว่าอัชชิรกุบิลลาห์ฟิลมะฮับบะฮ์วะตะซีม นะครับบอกว่า ความ คำ คำพูดของท่านอิบนุกอยยิมบอกว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของความรักและการเทิดทูนก็คือ การรักต่อ สิ่งถูกสร้างเหมือนกับรักอัลลอฮ์ อันนี้เป็นชีริกซึ่งซึ่งเป็นชีริกที่พระองค์อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้ ก็คือเป็นชีริกที่พระองค์อัลลอฮ์ได้พูดเอาไว้ว่าวะมินันนาซีมัยยัตตะคิซุมินดูนิลลาฮิอันดาดะยุฮิบบูนะฮุมกะฮุบบิลลาห์ มีส่วนหนึ่งจากมนุษย์นะครับ ที่ได้ยึดเอาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์เสมอเหมือนพระองค์มอบความรักให้พวกเขาเหมือนกับให้ความรักต่ออัลลอฮ์ นะครับ นั้นประเภทแรกนะครับความรักที่เป็นชีริกนะครับ ประเภทที่สองอัลมะฮับบะอัลมุฮัรรอมะ ความรักที่เป็น สิ่งฮารอม นะครับเป็นเป็นบาปแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นชีริกต่ออัลลอฮ์ไม่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แต่เป็นการละเมิดนะครับถือว่าเป็นความผิด ก็คืออันตะดะฟะอากัลมะฮับบะอันยาอิซะอิลาฟิอิลมุฮัรรอมก็คือ ความรักปกติเนี่ยแต่ว่าไป ไปให้ความรักโดยนำไปสู่การทำสิ่งที่ต้องห้าม หรือทิ้งสิ่งที่เป็นวาญิบนะครับ สิ่งที่เป็นข้อบังคับของศาสนาก็ไปละทิ้งเนื่องจากความรักต่อสิ่งหนึ่ง เป็นความรักปกติที่จริงๆแล้วไม่บาปแต่เนื่องจากความรักนั้นต้องไปทำสิ่งที่ต้องห้ามหรือไปสิ่งคำไปหรือไปทิ้งคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ อันนี้ก็เป็นความรักที่ฮารอมนะครับ แล้วก็ ประเภทที่สามก็คือความรักโดยธรรมชาตินะครับ ความรักแบบปกติ นะครับความรักแบบปกติแบบธรรมชาติทั่วไป ก็คือ การที่ คนคนหนึ่งเอนเอียงไปสู่สิ่งที่ประสบอารมณ์ คนคนหนึ่งเอนเอียงไปสู่สิ่งที่ประสบอารมณ์ตนเอง เช่น รักที่จะ ดื่มน้ำเวลากระหาย รักที่จะกินอาหารเมื่อหิว รักที่จะนอน รักภรรยารักลูกๆนะครับอันนี้เป็นความรักปกติวิสัยของธรรมชาติที่อัลเลาะห์ให้มานะครับอันนี้ก็เป็นประเภท ความรักของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ก็คือมีความรักที่เป็นชีริกความรักที่เป็นต้องเป็นสิ่งต้องห้ามและก็เป็นความรักที่เป็นธรรมชาติที่เป็นปกติธรรมชาตินะครับ ก็บทเรียนวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะเป็นบทเรียนที่ สั้นนะครับนะคำอธิบายไม่เยอะนะครับก็อธิบายเรื่องความรักของอัลลอฮ์และความรักของของของมนุษย์นะครับก็ มีแค่นี้นะครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะวะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม